ภูมิใจไทยมีอะไรมั่นใจได้ผมจะหา
ท่านผู้ชมนะฮะวันนี้พวกเรามาเล่นแบบตามหา froppa กันนะฮะ มาลองเล่นกัน โอเคแป๊บนึงนะ ซึ่งตอนนี้พวกเราเข้าเกมมาแล้วนะฮะดูดิว้าว มีโคตรเยอะ ซึ่งมาเล่นโอ้ choose map โอ้โห โคตรเยอะ พวกเราจะไปเล่นด่านแรกกันเลย Basic Map น่าจะใช่นะด่านแรก โอเค Basic Map มาเล่นเลย โอเคค้นหา froppa Mob ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค เข้าเกมมาแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย กลายเป็นมัน game hard อู้ มัน game hard ไปเราวิ่งเงี้ยงั้นงั้นงั้น โอเคนี่มันเกม froppa อะไรนี่นะ นี่อะไรเอ้ย froppa มันเนียนมากท่านผู้ชมมันเหลือแต่หัว อ๋อมันอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้เกมนี้โอ้ย มิสป๊อปป้า อ๋อใช่มันอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้ อาจจะพูดผิดกลายเป็นป๊อปป้าก็ได้นะเมื่อกี้มันอ่านว่า froppa ผมอาจจะผิดขออภัยด้วย คลิปนี้อาจจะนานหน่อย เป็นชั่วโมงก็ได้ โอเคช่างมันเถอะเพื่อเราเจอ มันไม่ใช่ froppa มันคือเพื่อน โอเคมันเนียนกับเพื่อนมากเลย เนี่ยดูดิหุย หินอ๋อไม่ใช่ เรามาดูอะไรกันในบ่อน้ำนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะมีนั่นไงมีจริงด้วยเพราะ map ทุก map ที่พวกเราตามหามันต้องมีอย่างน้อยมันต้องมีสักตัว เค อุ้ยนั่นมันมีบ้านด้วยอะ โชว์มันมีบ้านด้วย ขึ้นไป วิ่งแบบนี้วิ่งเร็วมาก วิ่งขึ้นไปไม่ได้อ๋อต้องขึ้นทางนี้ ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ว้าวไม่นะ เกิดใหม่เลยโอ้ no โอเคท่านผู้ชมเมื่อเรากลับมาแล้วแต่ผมเห็นอะไรบนต้นไม้นั่น ดูสิ แดงแดง โอเคเก็บ คลาวฟป้าไม่เนียนเลย ใช่มันไม่เนียนในบ้านหลังนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรเลยโอ้เชฟฟลอปป้า นี่นะมีอะไรไหม โอเคไม่มีแล้วอ่ะโอ้ข้างนอกนี้อาจจะมี เหมือนมีป้ายอะไรเนี่ย To the A S หมายความว่าอะไร ช่างมาเถอะบนหลังคานี่มีอะไรไหมโอเคไม่มี มีแค่นี้เหรอ โอ้ มีอะไรอ่ะ In Love froppa เออพวกเรายังมีอีกเยอะเลยอะโอเค ตรงสนามเด็กเล่นมีอะไรไหมโอ้รู้สึกมันจะมีอ่ะเอ้าอุ้ย เอ้าเล่นสไลเดอร์อุ้ยนี่โซนิกอู้โซนิกมาดูกันเราจะวิ่งเร็วขึ้นไหมแปลงร่างได้ใช่ไหมเออแปลงร่างได้เงี้ยวไม่เห็นเร็วเลยโอเคบนนี้มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีแล้วไปกันเถอะว้าวว้าวทำไมต้นไม้นี่มันเล็กอุ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรเบนคิวเอ๊ะเบนเคมีบ้านตรงนั้นด้วยเอออันนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปนะ แต่มีบางจุดที่ตัดคลิปเพราะล่วง ช่างเธอในนี้มีอะไร มีด็อกเตอร์ froppa เออติด แบบนี้อาจจะไม่ได้ตัดคลิปนอกจากมันจะเสียเวลาเป็นบางจุด โอเค ซึ่งเราไปบ้านสีฟ้าแล้วบ้านหลังนี้มันมีอะไรหรือเปล่า มันต้องขึ้นไปอีกเหรอ Oh no เปิดโหมด time skip เลย เมื่อกี้นี่เปิดโหมดวาร์ปขึ้นมาข้างบนนะ ซึ่งมันมีอะไรหรือเปล่า อุ้ย อะไรอะยูนิคอร์น froppa โอเค แล้วในเนี้ยเออนี่ราชา ใช่ King froppa นั่นไงว่าแล้วเออ เพราะว่าผมเห็นมันมีอยู่ในเนี้ย เอาฮะ ได้มาจากไหนอะช็อกโกแลตเอ้ย อ๋อ ใช่ป่ะ ช็อกโกแลต เนี่ย ช็อกโกแลต เดาเอา โอเค บนหลังคาล่ะพวกเราไม่ได้ดูบนหลังคานี่เลย เห็นแวบๆว่ามันมีอะไร หรือเปล่า เออเมื่อเราลองดูในนี้ซิมีอะไรอีก Little Block where do you think ฮะฮะคือยังไงอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ where do เออในนี้แน่เลย ในนี้แน่เลย เนี่ยขี้เนี่ย นั่นไงว่าแล้วนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วมันต้องเพราะมันเป็นขี้ เออ ใช่ มันเป็นขี้ โอเค ตัวต่อไปล่ะ Grass froppa มันก็น่าจะอยู่ในหญ้า เออ Stone froppa มันก็น่าจะอยู่ตรงหินนั่นแหละ แต่พวกเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะดิ อยู่ตรงไหนของหญ้า อยู่ตรงไหนของหิน หินนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ผมไม่รู้มันคือหินไหน โอเค หินนี้หรือเปล่า ไม่หญ้าไอ้ froppa เอ้ย อะไรอะอุ้ย builder froppa อันนี้ไม่ได้หามานะ แต่เจอเองเลย นี่หรือเปล่าเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย เอาไม่ใช่เหรอฮะแล้วไอ้ froppa หญ้ามันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ easy ได้ไง ความจริงมันน่าจะอยู่ใน medium นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยอ่ะ มันจะอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย เนี่ยมีก้อนหินตั้งเยอะจะเป็นอันไหนอ่ะ เอ้ย อุ้ยติด ข้างๆจุดเริ่มต้นหรือเปล่า ให้เดานะว่ามันใช่ มันอยู่ระดับ easy ผมว่าใช่หรือเปล่า แล้วก้อนหินมีไว้ทำไมเพียบ ไม่ใช่อ่ะ ถึงเวลาวับหาแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี มีหินตั้งเยอะ โอ้ยติด ตรงนี้ ก็ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว มันอยู่ไหนอะก้อนหินนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ มันอยู่ไหน ไม่มีอะไร โอ้ยหินมันอยู่ไหน ไอ้ froppa หินน่ะ ไม่อยู่นี่ ผมว่ามันอยู่นี่นะ เนี่ยแถวๆเนี้ย ผมว่ามันอยู่แถวๆเนี้ย ใช่ปะ ไม่ใช่ มันอยู่ที่ก้อนหินไหนก่อน เนี่ยก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยมันใหญ่ไปเลยเธอ ไม่ใช่อ่ะ นี่อะไรอ่ะ เย้ grass froppa แล้วไหนก้อนหิน froppa มันไม่อยู่เนี่ยจำได้อ่ะ มันต้องมาอยู่แถวๆสีฟ้าตรงนู้นหรือเปล่า อุ้ย เจอแล้ว thank you เพื่อน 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 แต่ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร แต่ thank you ไว้ก่อนละกัน ซึ่งเหลือตัวอะไรเปล่า เหลือ Big Floppa Demon Floppa Gold Floppa Ra Floppa ฮะ In the cave In the age of some โอ้ Big Floppa จำได้นะ มันมีป้ายคำนี้อยู่เนี่ย Age of Exchange อะไรไม่รู้อะ แต่จำได้มันอยู่บนนั้นหรือเปล่า หรือมันอยู่ตรงนั้นไม่รู้ ไม่รู้อะลองขึ้นไปหา นี่ไงเจอแล้ว แต่ไม่ใช่บ้านสีเขียวนะเป็นสีฟ้า ดูผิด แต่ว่ามันชี้ไป เจอแล้ว เฮ้ไม่เนียน Big Floppa มัน big ตรงไหนอะ ดิมัน big ตรงไหน และไอ้ราวมันอยู่ใน cave มันอยู่ในถ้ำเหรอ ถ้ำหลังนี่หรือเปล่า มันคือถ้ำตรงไหน แถวแถวภูเขานี่แหละให้เรา โอ้ย มันจะหาถ้ำจากไหน แค่ด่านแรกยังไม่รอดเลย จะไปด่านอื่นได้ไง แค่ด่านแรกก็จะ10 นาทีแล้ว โอ้ no ทำไมผมรู้สึกว่าผมตาถั่ว มันถ้ำอยู่ตรงไหน ถามจริงมันถ้ำอยู่ตรงไหน มันไม่มีถ้ำเลยอ่ะ ผมมองไม่เห็นนะ ฮะมันอยู่ไหนอะถ้ำ เพื่อนถ้ำอยู่ไหน เพื่อน Where is cave is cave cave อยู่ไหน ถ้ำอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมจะเจออีกตัวข้างบนนั้นน่ะ นั่นน่ะบนข้างๆปล่องไฟแต่จะไปเก็บยังไง มันไม่รู้วิธีการเก็บ ซึ่งผมยังหาทำไม่เจอเลย จะไปเก็บยังไงจะไปเก็บยังไงโอ้ย ขึ้นบนต้นไม้ แบบนี้ขึ้นบนต้นไม้โคตรยาก อี พี่มาอะไรเนี่ย ทำจริงมั้งเอ๊ะ ขึ้นยังไง มีบันไดล่องหนใช่ไหม น่าใช่ปะ ใช่ไหม บันไดล่องหนใช่ปะ ขึ้นมาไงเพื่อน หรือผมไม่รู้อีกแล้ว ฮะ มันขึ้นไปไงฮะ ขึ้นไปไง มันขึ้นไปยังไง Oh no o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 h no ผมเกลียดเกมนี้ เอ้าผมชอบเกมนี้ มันพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยดีมันfroppa ทีนี้มีอะไรปะ นี่เนี่ย เออ เออ นึกว่าจะโดนขัง แล้วไหนถ้ำมาผมยังหาไม่เจอเลย เจอตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ตัวสุดท้ายเลย ขาดอีกสองตัว คือตัวที่มันอยู่ในถ้ำแล้วก็ตัว Go Floppa จอยกลุ่ม เดี๋ยวค่อยจอย ซึ่งเมื่อเราต้องไปหาไอ้รา froppa แต่หาไม่เจอ หาทำไม่เจอ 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 หาทำไม่เจอท่านผู้ชมมันหาทำยังไง มันหาทำยังไง how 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 มันหาทำยังไง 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 โอ้ยมันหาทำยังไง โอ้นี่สิ มันหาทอ๋อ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 โห ใครจะไปรู้ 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 โอ้โหอ้อเฮ้ยโอเค ช่างมันเถอะโบเราไปที่อื่นกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาไอ้ตัวทองนั่น เกลียดเกมแน่ ผมเกลียดเกมแน่ City Map โอเคกำลังดาวน์โหลด โอเค ซึ่งที่นี่ก็คือเมือง โอเค ซึ่งมันโคตรใหญ่แต่มีตัวแค่ นิดเดียวเอง โอ้โห Among Us ตึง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 โอ้โห Bingus Bings Ghost Floppa Plane Floppa โอเค เรารีบไปกันเลย ซึ่งเหมือนจะเจอตัวแรกหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคเพราะเราจะไปแบบ speedrun ในนี้เข้าไม่ได้เหรอไปเป็น speedrun เลย นี่นี่นี่เงี้ยนี่เข้าในนี้ก่อนเลย นี่นี่ไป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 ไม่มีเวลามาพูดอะไรทั้งนั้น ไปไปนี่เจอตัวแรกแล้ว นี่ business froppa นี่นี่นี่ไม่มีไม่มีตัวนี้เปิด นี่นี่นี่ต้องมีแน่ ต้องมีแน่ล่ะในเนี้ย มันเปิดไว้ต้องมี มันเปิดไว้ทำอะไรอ่ะ มันต้องมีอ่ะ เนี่ย อย่างน้อยมันต้องมีสักตัวแหละไม่มีหรอ เอาดี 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 เอาดีมันไม่มีหรอเอาจริงมันไม่มี ใช่ มันไม่มี โอ้ no โอเค มันมีละขึ้นไปชั้นต่อไปเอ้ย เอ้ย ตรงนี้ก็มี เออ เหมือนกันเป๊ะเลยฮะ ไปละไม่มีอะไรเลย โอเค นี่โอเคไม่มีอะไรอีกแล้ว เหมือนให้หาแบบสิ่งผิดปกติ แล้วมันก็จะเก็บได้ แต่นี้มันไม่มีอะไรผิดปกติเลย เราก็เก็บไม่ได้เลยสักอย่าง นี่โทรเฟส froppa มันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเก็บได้ ชั้นต่อไปล่ะ ไม่มีอะไร จะไปแบบรวดเร็ว ไม่มีอะไรทั้งนั้น เคมันยังมีอีกเหรอ ถามจริงโอเคมันมี โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเคไม่มี ต้องขึ้นไปถึงไหนเนี่ย เฮ้ยมีอีกเหรอบันไดเนี่ยโอเคไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี ไป ถามจริงเมื่อไหร่มันจะหมดโอ้มีอีก ไม่มีอะไรทั้งนั้น เอาง่ายๆนะเปิดดูไปเรื่อยๆเถอะ เดี๋ยวผมก็ไปหาเอง time skip โอเคถึงชั้นข้างบนสุดแล้วพวกเราก็มาเจออันที่หายากที่สุด epic ระดับ epic Plane froppa เอาไปกันเลยโอเคล่วงลงมาแล้ว ล่วงลงมาแล้วมีอะไรแถวๆนี้ไหม ได้เห็นว่ามันมี froppa ที่เป็นหมาด้วยเอ้ย เป็นต้นไม้ดิพูดเป็น dog cube มันเป็น froppa ตรงไหนอ่ะช่างมาเถอะไปเด็ดรัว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  เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะเป็ดเหรออะไรนั่นน่ะ เหลืองเหลือง ดูไม่ออก อ๋อไอ้นี่ ปีกผึ้ง เฮ้ยเจอ Among Us ท่อ Among Us ซัส froppa ไปแบบรวดเร็วอะ โอเคตึกนี้เข้าไม่ได้ตึกนั้นเข้าไปแล้ว มาเข้าตึกนี้มั่ง ไม่มี อุ้ยบิงซู ใช่ป่ะ ถ้าเท่าที่อ่านไม่ผิดนะ โอเคไป ขึ้นบันไดขึ้นไปได้อย่างน้อยก็ต้องได้ประมาณ2ด่านอะวันเนี้ยต้องได้2แมปอะ โอเคไม่มีอะไรอุ้ยนี่กาแฟ froppa เกือบไปได้แล้ว ว่าแล้วทำไมมีกาแฟแปลกๆโอเคในนี้น่าจะมีตัว หรือเปล่าเอ่ยมีไหมมีไหมมีไหม มีไหม โอเคมีไหมมีไหม ไม่มีไม่มีโอเค bye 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 ตรงเนี้ยมีไหมเนี่ยมันน่าสงสัยอะ น่าสงสัยจนให้เอ้ย ยี่ไม่เนียน Glow froppa โอเคไปกันต่อไม่มีอะไรแหละ ว้าวห้องประชุมอะ มีอะไรปะเหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีอะทำไมเก้าอี้มันต้องติดแบบนี้ โอเคด่านฟ้ามีอะไรไหมด่านฟ้ารอบนี้ เหมือนจะไม่มีแต่ผมเห็นตึกนั้นมันมีอะไรข้างบนไม่รู้บนด่านฟ้าทำไมด่านฟ้ามันต้องเหมือนกันช่างมาเถอะมาดูกัน โอเคโอเค พอใช้ได้ นี่หูฟังเกมเมอร์ฟลอปป้า อุ้ยขาฟลอปป้า นี่ข้างบนเนี่ยยังมีแองเจิลฟลอปป้า เหลือตัวอะไรอีกไหม เนี่ยนะ เหลือประมาณเยอะอยู่ นี่ ไม่มี เดินตามทางไปเลยน่าจะมีอะไร อุ้ยเจอต้นไม้แล้ว นี่ มีบ้านด้วย เข้าไปดูกัน ลูบิกน่าสงสัยแต่เก็บไม่ได้ เก็บอะไรไม่ได้ไปกันดีกว่า แน่นอนว่าแบบนี้น่าจะมี part 2 part 3 part 4 part 5 part 100ช่างเถอะแน่นอนมันต้องมีต่อแน่นอน มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม รู้สึกเหมือนจะไม่มี เนี่ยแปลกๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่มันแปลกมาก รู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วไปกันเถอะโอเค เข้ามาในนี้กัน ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วโอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ไอตัวไอศครีมเขาบอกว่าอยู่ที่รถไอติม นี่ไงเจอแล้ว ส่วนไอตัวต่อยมวยอยู่ที่ยิมแล้วไหนคือยิม ยิมอยู่ที่ไหนอ่ะ เนี่ยในรถพวกนี้แปลกๆหรือเปล่าอะ ไหนยิมนี่ไงยิมเจอแล้ว นี่อุ้ยตำรวจ police floppa แล้วมาอยู่ในยิมได้ไงก่อนโอ้ยนี่ boxing boxer floppa นี่ชั้นบนสุดนี่มีอะไรปะ ไม่มี ซึ่งตอนนี้พอเราเก็บ ได้หรือคู froppa somewhere of side wall side wall fire tree house tree house อยู่ไหน tree house อยู่นู่น ส่วนไอ้ครัว froppa มันอยู่กลางทางใช่ปะ เท่าที่แปลถูกนะ นี่ใช่ไหม fire froppa โอเค มันน่าจะอยู่แถวๆถนนนะไอตัวโค froppa ไม่น่าอยู่ทางนี้ แปลงร่างด็อกคิว นี่โค froppa ไม่เอาเอาตัวนี้แล้วกัน มอฟนี่ไฟลุกได้ด้วย โอเคตอนนี้เจอคูฟอปปลาแล้วนะ โอเคมันอยู่กลางทางนี้จริงด้วย
ตอนที่มิวยังไม่มาเราเล่นได้48 วัน
โอเคแล้วเราก็เจอฮักกี้ฟลอปป้า โอเคอันนี้ผมไม่ได้ดูนะ
ขำ ขำ
เก็บได้หมดครบแล้วใช่ปะ เอ้ยเหลือ Criminal Floppa Criminal กับพิซซ่า พิซซ่าที่อยู่ใน hotel โอเค ไปหาก่อน hotel โอเคพวกเราเจอพิซซ่าแล้วนี่มันอยู่ตรงนี้ โอเคซึ่งตัวต่อไปก็คือ Criminal
โอเคพวกเรา
hiding on top of building แต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ top of building อุ้ยชอบตัวเนี้ยมันมีไฟติดด้วย top of building
ฮะ มิวเล่
โอเคตอนนี้เพื่อนผมมาด้วย
น Roblox เหรอ
ใช่ใช่เล่น Roblox อัดคลิปอยู่
ขออัพค่ะ
top of building ไหนอะ ไม่น่าอยู่ตึกนี้นะเพราะมันมีตัวหนึ่งแล้วที่อยู่บนตึกนี้ อาจจะอยู่บนตึกนั้น
ทุกคนครับอยู่บนตึกมิว
ไม่ก็ตึกนะ เอาจริงดิอัดคลิปอยู่ หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ยิน อะไรทั้งนั้น
หวังว่าทุกท่านจะได้ยินหมด
โอ้ย อาจจะน่ารำคาญหน่อยช่างมาเถอะ เราจะไม่อัดเราจะไม่ตัดคลิปนะฮะ
เพราะพวกเราขี้เกียจ
เพราะบอกว่าวันนี้อาจจะไม่ตัดคลิปนอกจากเวลาที่ยาวๆแต่รอบนี้เวลาไม่ยาวแค่มันน่ารำคาญ โอเคมันอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่เจอแล้ว
มันไม่น่ารำคาญ
เหลืออยู่ตัวสุดท้ายอ่ะตัวอะไร
ตัว music
เหลือหรือเปล่าทำไมมัน เราไม่เห็นว่ามันเหลืออะไร
หยุดนะมิวตำรวจ
นี่มันสีเขียวหมดเลยเขียวหมดเลย มันเขียวหมดเลยมันเหลือตัวอะไรอ่ะ เอ้าครบแล้วนี่หว่า เย้ เย้มันครบแล้วว้าว โอเคตอนนี้ครบแล้วพวกเราต้องไปทำอะไรต่อ ทุกคนรู้ใช่ไหม
เยเตียว
ไปเข้ากลุ่มกัน โอเคออกแล้วก็ไปเข้ากลุ่มก่อน เบร ผมขี้เกียจอธิบายอะไรนานๆ Find the froppa Mob อันนี้นับว่าเป็น EP 2อันนี้คือผมไปเข้ากลุ่มมาแล้วนะผมไปเข้ากลุ่มมาแล้วทุกคนว่าผมหน้าหลอนไหม โคตรหลอนอะผมต้องเป็นตัวเขียวต้องเป็นตัวเขียวตามไอ้
ผมต้องเป็นตัวน้ำเงิน
เขายังอยู่นะ
ผมไม่อยู่เลย
อันนี้คือ EP 2เขายังอยู่ ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้เขากำลังปิดไฟ โอเคแล้วเขาเปิดไฟ โอเคมาดูกันว่าเราได้ เย่ครบแล้วนี่ได้ตัวทองมาแล้ว โอเคแล้วเขาปิดไฟอีกแล้ว โอเคซึ่งเอาง่ายๆผมจะมาเล่น เขาเปิดไฟอีกแล้วพวกเราก็จะมาเล่นต่อนะโอเคช่างมันเถอะเขาปิดไฟอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะ 2D แบบช่างมันเถอะพวกเรามาเล่น Desert Map ด่านต่อไป เขาเปิดไฟอีกแล้ว โอเคตอนนี้เขากำลังเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟซึ่งคนน่ารำคาญ
ซึ่งไม่น่ารำคาญ
ใช่ part ที่2น่าจะรำคาญเพราะมีเพื่อนมาด้วย ช่างมันเถอะนะฮะ
ทุกคนมันไม่น่ารำคาญ
ทำไมผมพูดช่างมันเถอะประมาณ10 รอบแล้ว โอเค
นี่ไง
โอเคมาเริ่มได้แล้วเสียเวลาเป็นประมาณ1 นาทีแล้ว
ไม่ 1 นาทีถือว่าโคตรน้อย
โอเค โอเคไปหาตัวตรงนั้นจะมีน้ำตกที่มัน แปลกๆ
ไม่เห็นมีน้ำตกเลย
ตรงนี้มี coconut ด้วย coconut froppa โอเคพวกเราไม่ต้องสนใจนะ
เนี่ยบ้านเรา
ตรงนี้เป็นเบคอน froppa
บ้า
พวกเราลองไปสำรวจบนเรือกันดีกว่า พวกเราลองไปสำรวจบนเรือโอเคตรงนี้มีดาบ pirate froppa โอเคพวกเราไปดูในน้ำกันว่ามันมีตัวอะไรหรือเปล่า มันน่ารำคาญ โอเคมันมีตัวอะไรไหมเนี่ยโอ้ยนั่นมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนั้น
ปลอดภัย
ไปดูกัน Treasure froppa โอเคกลับไปจุดเริ่มต้นกัน บน พีระมิดนั่นมีอะไรอ่ะเพื่อนเขาไปทำอะไรกันโอเคว่าเราเจออันและนี่
เราว่าเรา
อ้าวเก็บไม่ได้
เราว่าเราขอ
โอเคตรงนี้มี surfing
ไม่หรือไม่มี
ใช่เปล่าวะ น่าจะอ่านชื่อผิดแต่ช่างมัน อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ้ยตรงนี้มีตัวอะไรอยู่ข้างบนนี้ นี่เก็บนี่ ซาเกอร์คิว นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาฮึบฮึบ นี่ข้างบนนี้มีเหมือนจะมีตัว ใช่ tail froppa ท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอ EP 2บาย